เราก็มาอยู่ในเขตแดนของประเทศลาวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปผ่าน immigration ก่อน น่าจะอีกสักประมาณ 2 ชั่วโมงถึงหลวงพระบางนะครับ ตรงนี้เขาจะมีดอลลาร์ได้ประมาณ 380,000 กีบนะครับ ผมก็อยากมีเงินกีบติดตัวไว้หน่อย เพราะเงินไทยผมเพิ่งเช็คดูผมเหลือเงินไทยแค่ประมาณ 150 บาทเองอะ ก็เลยแบบเดี๋ยวถ้าเกิดได้พอค่อยไปแลกในเมืองอีกทีครับบอกว่าในเมืองเนี่ยจะได้ rate ราคาที่ถูกกว่านะ เดี๋ยวตอนนี้รอขึ้นรถไปแล้วนะ ไปขึ้นรถกัน เฮ้ย ตู้สี่พอดีเลย ผมว่ามันก็จะแอบ 好了。 <laughs> 你这次主要是万象、万荣，还有那个廊巴拉巴是吧？
啊，对呀，
这三个城市。
对呀，
多长时间？一周。
对，差不多吧。
啊，然后就直接回大连了，就从万象飞回大连，还是先到昆明？
对呀，还是要到昆明，然后从昆明坐飞机，我感觉还不错的。
啊。ค่ารถราคา 40,000 กีบนะครับทุกคน เขาจะมีแต่รถตู้แบบนี้นะเยอะเลย ผมก็บอก location โรงแรมบ้านเกิดอีกครั้ง อันนี้รถเรานะครับ นี่ไหมครับ เดี๋ยวเป้ใบใหญ่ไว้ตรงไหนครับ อ้าว อันนี้เหรอครับ รถเต็ม ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมครับ ได้ไหมครับกระเป๋า ได้ครับ ด้านหน้ามีคนนั่งแล้ว อ๋อได้ครับ ไป Excuse me. Sorry. เหนื่อยมากตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยอ่ะ แค่ตอนเด็กๆแรกลางนะตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย แล้วก็ตอนมหาลัย แล้วก็ ตอน ไหว้พระบูชานะ แม่เขาถามว่าจะไปไอสถานีรถไฟได้บ่ ได้ 可以可以的ตอนนี้ไหมครับ ตอนนี้ก็ไปได้ใช่ไหมครับ对对对对对对对เท่าไหร่ครับ几个人สองคนครับ เอ่อ对คนจีนสองคนนั้นเขาจะไปสถานีรถไฟ ความเร็วสูงนะ เขาก็เลยมาถามฮะ他说送完我们以后可以再过来接你们。
เดี๋ยวจะมารับเขากี่โมงครับ เดี๋ยวไปส่งพวกผมเสร็จ10
15 นาที
15分钟对吧？你们就在这儿吧。
我不送了你刚刚。
啊，好，好，再见。ครับผม不客气ไป เดี๋ยวก็ไปส่งกลุ่มที่โรงแรมก่อนนะ ตอนนี้เหลือลูกค้าอยู่2กลุ่มนะครับ เวลาผมไปประเทศไหนเนี่ย ไม่ว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่นะ เวลาเจอคนจีนอ่ะ คนจีนเขาจะ ตรงดิ่งไปคุยกับ คนพื้นที่ในประเทศนั้นๆเป็นภาษาจีนเลยนะ โดยที่ไม่สนว่า คนนั้นเนี่ยจะพูดภาษาจีนได้หรือเปล่านะ อย่างเมื่อกี้ ถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาก็แบบเดินเข้ามาแล้วก็ มาพูดภาษาจีนกับพี่คนขับเลยนะว่าเฮ้ย ไปสถานีรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยแบบ เหมือนพี่คนขับเขาก็พูดภาษาจีนใช่ไหมผมก็เลยแปลให้ ข้างๆนี่แม่น้ำอะไรเหรอครับ แม่น้ำคาน นึกว่าแม่น้ำโขง บ่แม่นเนาะ
ต้องไปนี่กับแม่น้ำโขงละ
อ๋อ ตรงโรงแรมผม ของเราก็พักอยู่ใกล้ๆริมฝั่งโขงนะครับ
อันนี้
ได้ครับ
นี่ก็ตรงนี้
ได้เอากระเป๋าก่อนครับ พี่อย่าลืมไปรับคนจีน2คนเด้อ
เราเฝ้าไปรับคนจีน
ครับ โอเค ขอบคุณครับ ไปโรงแรมกัน โอ้ อันนี้ก็เป็นริมฝั่งโขงนะทุกคน มีของกินเยอะมากอะ ที่พักผมอยู่แถวนี้แหละ ตรงไหนวะ เจอแล้ว วิวเคียมโขงนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวไปเช็คอินกัน สบายดี ครับเช็คอินกันครับ
ที่ตัวอย่าง